ต้องบอกว่ากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะมีการมอบโฉนดที่ดินคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมกว่า 205 รายค่ะคุณผู้ชมคะแล้วถ้ารวมๆแล้วเกือบ 268 แปลงถามว่าเยอะไหมเยอะมากค่ะผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศกันค่ะซึ่งต้องบอกว่านายจุรินทร์นะคะลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งเป็นประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะท่านได้มีการเดินทางมามอบโฉนดที่ดินคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกของกฟก.ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเกือบ 20 จังหวัดค่ะผู้ชมคะต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการรักษาแผ่นดินให้เกษตรกรไทยคืนที่ดินทำกินให้สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร โดยมีนายสกายพิมพ์บึงนะคะรองเลขาธิการรักษาการแทนในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนั่นเองค่ะได้ให้เกียรติกับนายนิรัตน์นะคะพงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับนะคะตลอดจนมีการสร้างความเข้าใจให้กับคณะอนุกรรมการของกฟก.จังหวัดกว่า 20 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา ต้องบอกว่าข้างในนั้นนะคุณผู้ชมคะเยอะแยะมากมาย กว่า 340 คนค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจำนวน 545 คนร่วมรับฟังนโยบายในการบรรยายเรื่องราวการแก้ไขปัญหาของภาคเกษตรกรนะคะจากประธานกรรมการกฟก.นั่นเองค่ะส่วนนายสกายพิมพ์บึงนะคะรองเลขาธิการค่ะได้มีการพูดถึงการมอบโฉนดที่ดินคืนให้กับเกษตรกรในครั้งนี้นะคะซึ่งท่านเองก็บอกว่าในการมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้ให้กับเกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 205 รายค่ะโดยได้รับกรรมสิทธิ์คืนหลักทรัพย์ค้ำประกันหลังจากที่กฟก.นะคะได้มีการชำระหนี้แทนให้กับเกษตรกรที่เป็นหนี้จากสถาบันการเงินต่างๆต้องบอกว่ารวมแล้วเนี่ยต่างๆจริงๆเลยนะคะแล้วก็ได้มีการคืนให้นะคะได้เกษตรกรได้มีการชำระคืนให้กับกฟก.ครบถ้วนตามสัญญา ที่ได้มีการทำสัญญากันไว้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรและหน่วยงานภายนอกด้วยและรณรงค์ให้เกษตรกรสมาชิกที่ได้รับชำระหนี้แทนจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีความรับผิดชอบต่อการชำระหนี้คืนกองทุนและพัฒนาเกษตรกรเพื่อให้กองทุนได้มีการนำเงินไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรรายอื่นต่อไปนะคะส่วนนายจุรินทร์นะคะก็ได้มีการพูดถึงการแก้ไขปัญหาหนี้กับฟื้นฟูเกษตรกรต้องบอกว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ต้องมีความคืบหน้าที่มีข้อจำกัดพูดถึงเกี่ยวกับกฎหมายนะคะท่านก็ได้มีการ เอาข้อมูลตรงนี้นะคะมาพูดคุยกันจนมีความเห็นชอบได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขกฎหมายฉบับนี้แล้วก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสามารถเข้าไปบริหารจัดการหนี้ในส่วนที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเลยนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่บุคคลค้ำประกันสามารถจัดการได้ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของวุฒิสภาเมื่อกฎหมายฉบับนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถ้ามีการแก้ไขบังคับใช้เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นการช่วยให้กองทุนสามารถเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรรายย่อยได้ไม่น้อยกว่า 380,000 รายทั่วประเทศ เยอะไหมเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นที่ต้องบอกเลยว่าต้องพูดง่ายว่า เป็นหนี้บุคคลค้ำเนี่ยส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นหนี้รายย่อยด้วยนะคะไม่เกินร้อยละ 200,000 บาทนะคะต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นหนี้บุคคลค้ำส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหนี้รายย่อยไม่เกินรายละ 200,000 บาทนะคะต้องบอกเลย นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของ หนี้สินที่พี่น้องเกษตรกรไทยนะคะได้มีการเอาที่ต่างๆเนี่ย ไปเข้าสถาบันการเงินบ้างเยอะแยะมากมายถ้าพูดถึงเรื่องของสถาบันการเงิน ก็ถือว่านับเป็นความโชคดีนะคะที่กฟก.เองนะคะได้มีการชำระหนี้แทนให้กับเกษตรกรไทย นะคะ ได้มีการนำเงินส่วนต่างๆไปชำระให้กับสถาบันการเงิน มีการไปไถ่โฉนดคืนมาให้นะคะแล้วเกษตรกรเองก็ได้มีการทำสัญญาไว้ว่าท่านต้องชำระหนี้คืนให้กับกฟก.จนครบถ้วนตามสัญญาท่านถึงสามารถได้โฉนดที่ดินแปลงนี้คืน นะคะก็ถือว่านับเป็นความโชคดี แล้วก็ขอชื่นชมให้กับกฟก.มากเลยนะคะที่ได้มีการชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ทุกทั่วจริงๆนะคะทุกทั่วสารทิศจริงๆนะคะแล้วก็ทุกจังหวัดจริงๆนะคะก็ ปลื้มใจมากๆนะคะกับพี่น้องเกษตรกรไทยของเราทุกคนเลยนะคะ